สวัสดีค่ะพี่ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะส่งมอบรถคันสวยคันนี้ให้กับพี่ชายกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็มาคุยกับพี่พี่ชายก่อนเลยเนาะว่าพี่ชายจ๋ารู้จักกับมารวยมอเตอร์ของเราได้ไงคะพี่
อ่า ญาติแนะนำมาครับ
อ๋อญาติแนะนำมา
ที่ ใช่
จ้ะ
แล้วญาติ ญาติเคยมาซื้อที่นี่ แล้วญาติก็แนะนำมา
อ๋อโอเคค่ะพี่ชายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปากต่อปากญาติส่งต่อญาติมาให้ดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ญา ใช่ ใช่ญาติญาติก็ซื้อที่นี่ไปใช้
นะคะจ้ะ
เขาแนะนำมาที่นี่
โอเคนะคะ พี่จ๋าแล้วหนูถามอีกอย่างหนึ่งนะคะ การดูแลของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็โอเคครับผม
โอเคค่ะโอเคเนาะนะคะก็วันนี้เจอรถถูกใจ
ครับ ครับ ใช่
สวยถูกใจแล้วนะคะวันนี้ก็พร้อมที่จะรับกลับไปบ้านแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะคะโอเคค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นเสียงยืนยันจากลูกค้านะคะ ว่าญาติแนะนำมานะคะ ซื้อไปแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำอีกรอบนึงนะคะนะ ก็ถ้าใครอยากได้รถสวยๆแบบพี่ชายแบบนี้นะคะ ก็มาหาเราได้เลยที่มารวยมอเตอร์ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะคะ ไปส่งมอบรถคันสวยคันนี้ให้กับพี่ชายก่อนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ชายมากนะคะ
ครับครับ
ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ